New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart รถยนต์ สาม แถว เจ็ด ที่นั่งที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน มาพร้อมเทคโนโลยี Smart Hybrid ใหม่ ช่วยเครื่องยนต์ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ เกรเน่พลัส อัลมอนด์ คุกกี้ผสมธัญพืชนานาชนิดสูตรพิเศษ สูตรไม่เติมน้ำตาล มี สอง รสชาติ ทั้งแครนเบอรี่ ไวท์ช็อกโกแลตชิพ และคุกกี้แอนด์ครีม ขายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาในราคา ยี่สิบ บาท และซื้อครบ สามร้อย บาท นำใบเสร็จมาแลกของพรีเมียมได้ที่เพจ เกรเน่ Snack นะครับ นึกถึงอาหารทะเล นึกถึงร้านซี ร้านอาหารทะเลสดใหม่ใจกลางทองหล่อ พลาดไม่ได้กับเมนู Signature Sea Sauce สูตรลับเฉพาะหนึ่งเดียวในประเทศไทย โปรโมชั่นล่าสุด แจ้งว่ามาจากดูบอลกับแนทลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจไปรับประทาน หรือว่าสั่ง Delivery ได้ที่ร้าน ซี ซอยทองหล่อ ยี่สิบเอ็ด หรือว่าคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ขอบคุณสำหรับทุกการ Subscribe การกดไลค์และการรับชมคลิปจนจบนะครับ เป็นกำลังใจอย่างยิ่งให้กับผมและก็ทีมงานทุกคนครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอเริ่มต้นคลิปด้วยหนึ่งใน สิบเอ็ด นักเตะยอดเยี่ยมแห่งโลกฟุตบอลหรือว่า FIFPro นะครับที่กลับมาฉลองกับเพื่อนๆในห้องแต่งตัว ขอแสดงความยินดีกับพี่ใหญ่คาเซมิโร่อีกครั้งกับรางวัลนี้นะครับ ซึ่งเฉพาะทีม FIFPro ก็เป็นการโหวตจากนักฟุตบอลอาชีพด้วยกันเอง ฉะนั้นนี่ก็เป็นการพิสูจน์เลยแหละครับว่าพี่ใหญ่ของเราเนี่ยได้รับการยอมรับจากนักฟุตบอลอาชีพด้วยกันจริงๆ แต่ถ้าดูภาพนี้นะครับเราเห็นอะไรเพิ่มบ้าง อย่างแรกเราเห็นสีหน้าของนักเตะยูไนเต็ดแต่ละคนที่มีความสุขมากๆ แสดงให้เห็นถึงบรรยากาศในห้องแต่งตัวที่กำลังอบอุ่น ทุกคนพร้อมสู้เพื่อเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ข้างๆ และอย่างที่สองก็คือ ถ้าสังเกตแถวบนด้านซ้ายเกือบสุด คริสเตียน เอริกเซนใส่ชุดซ้อมมาถ่ายกับเพื่อนๆด้วยนะครับ แต่ว่าแน่นอนละครับว่าด้วยการบาดเจ็บที่มีคริสเตียนก็น่าจะต้องพักอีกสักระยะใหญ่ๆ ถึงจะกลับมาลงเล่นให้กับทีมได้นะครับยูไนเต็ดจะลงสนามพบกับเวสต์แฮมในคืนนี้นะครับ ในเกม เอฟ เอ คัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ซึ่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกมนัดถัดไปหรือว่า next game ที่เอริกเทนฮากเน้นนะครับ เพราะว่าเอริกของเราเนี่ยเน้นเกมถัดไปในทุกๆนัดทุกรายการครับ สภาพทีมก็จะไม่มีอองโตนี่มาเซียลแน่นอนนะครับ รวมถึงเฟร็ดและก็ลุคชอที่อาจจะไม่ได้ลงเล่นในเกมคืนนี้ก็เป็นไปได้นะครับว่าแฟนๆอาจจะได้เห็นปาเดปมาเซลซาบิเซอร์ยืนเป็นมิดฟิลด์คู่กลางกับคาซิเมโร่เป็นนัดแรกนะครับ ถ้าชนะเกมนี้ครับยูไนเต็ดก็จะผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งการจับฉลากจะมีขึ้นในคืนนี้ หลังจบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับสเปอร์นะครับ เวลาก็น่าจะสักประมาณตีห้าก็น่าจะทราบกันแล้วครับว่าถ้าเข้ารอบกองทัพปีศาจแดงจะไปเจอกับทีมไหนนะครับ และจากการที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยไบรตันบุกเอาชนะโซกซิตี้ได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ทำให้โปรแกรมพรีเมียร์ลีกที่ทีมนกนางนวลไบรตันจะเจอกับยูไนเต็ดเดิมในวันที่ สิบเก้า มีนาคมเนี่ยจะถูกเลื่อนออกไปก่อน หมายถึงว่าถ้ายูไนเต็ดผ่านเวสต์แฮมได้ในคืนนี้ก็จะต้องไปเตะ เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายในช่วงราววันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ มีนาคมเช่นกันนะครับ พูดถึงการซ้อมล่าสุดครับสโมสรก็ได้เผยแพร่ภาพการ training ใน session ที่น่าสนใจมากๆ เขาเรียกว่า session ของ Head Tennis ครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็แทบจะเหมือนกับเซปักตะกร้อบ้านเราเลยนะครับ อาจจะมีองค์ประกอบบางอย่างที่ต่าง ซึ่งการเล่น Head Tennis ใน session การซ้อมยูไนเต็ดก็ไม่ได้ทำอยู่ทีมเดียวนะครับ หลายทีมชั้นนำครับ อาทิบาร์เซโลนาก็ฝึกซ้อมแบบนี้เหมือนกัน โดยการฝึกใน session Head Tennis ก็เพื่อเสริมเทคนิคบอลแรกหรือว่า First Touch ให้เนียนครับ รวมถึงเรื่องของลูกโหม่งแล้วก็ลูกวอลเล่ด้วยนะครับ โดยช็อตเด็ดของการซ้อม Head Tennis ก็คือลูกจักรยานอากาศของอเลฮันโดร กานาโชสวยงามมากๆ ก็ย้อนไปนึกถึงนักกีฬาเซปักตะกร้อของบ้านเราหลายคนเลยละครับ อัปเดตเรื่องข่าวซื้อขายทีมล่าสุดกันสักนิดนะครับ จากเจมี่แจ็กสันครับ ผู้สื่อข่าวสายสโมสรจาก The Guardian ก็รายงานสถานการณ์ว่าการขายทีมอาจจะล่าช้าไปซะหน่อยนะครับ ภายในเดือนมีนาคมอาจจะยังไม่เสร็จสิ้น และก็อาจจะลากไปจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคม ส่วนหนึ่งก็คือทั้งกลุ่มทุนจากกาตาร์นำโดยชิคยาซิมเบนฮามัดอัลธานี แล้วก็เซอร์จิมเรดคลิฟจากอังกฤษ ต่างยื่นข้อเสนอมาเพียงราวๆ สี่จุดห้า พันล้านปอนด์ ซึ่งก็ยังห่างจากที่ตระกูลเกลเซอร์ตั้งไว้สูงถึง หกพัน ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งอย่างที่เราเคยคุยกันไปในหลายๆคลิปนะครับว่าใน rate ห้าถึงหกพัน ล้านปอนด์เนี่ยก็เชื่อกันว่าชิคยาซิมน่าจะฮึดสู้ราคาอยู่ ส่วนประเด็นที่ว่าตระกูลเกลเซอร์อาจจะเปลี่ยนใจไม่ขายทีมเนี่ยสถานการณ์ยังคล้ายเดิมก็คืออันที่จริงแล้วโจเอลกับอัฟรามเกลเซอร์ไม่ต้องการขายนะครับ แต่ว่าครอบครัวเกลเซอร์ที่ถือหุ้นใหญ่ทั้งหมดเนี่ยนะครับสมาชิกเกือบทั้งหมดส่วนใหญ่ต้องการขายแล้วนะครับ ฉะนั้นเสียงส่วนมากของครอบครัวก็น่าจะยังคงต้องการให้ขายก็อยู่ที่ราคาเท่านั้นนะครับ ที่เกลเซอร์ขอโกงซะหน่อยละครับ คราวนี้ก็อยู่ที่กลุ่มทุนกาตาร์ที่เป็นแฟนชาวไทยบางส่วนหรือว่าส่วนมากเชียร์กันอยู่ จะต่อรองราคาที่ลงตัวได้สำเร็จหรือเปล่า ตรงนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ เริ่มมีสื่อจากอิตาลีแล้วก็สเปนนะครับเอารายงานข่าวเกี่ยวกับดูซานลาโฮวิชเพิ่มมากขึ้นครับนำโดยอาร์สแล้วก็รูดี้กาลติแห่งกาโชแมคาโตนะครับซึ่งก็ย้ำว่าฟังหูไว้หูก่อนนะครับเป็นสื่อที่ระดับความน่าเชื่อถือไม่สูงมาก แต่ก็พอจะคลำทางได้นะครับว่าหนึ่งใน list กองหน้าในช่วงซัมเมอร์ก็น่าจะต้องมีวลาโฮวิชอยู่ด้วยครับทางอาร์สเนี่ยบอกว่าเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับยูไนเต็ดมีการติดต่อไปที่เอเย่นของดูซานแต่ว่าสุดท้ายตกลงกันไม่ได้ครับเอเย่นเนี่ยได้ขอยกเลิกการเจรจาในนาทีสุดท้าย แต่พวกเขาก็เสริมนะครับว่าในช่วงซัมเมอร์ถ้ายูไนเต็ดบริหารงบประมาณฝั่งขายออกได้มากพอ ทีมก็อาจจะมีงบที่จะทุ่มซื้อดูซานได้อยู่เหมือนกันครับในส่วนของราคาครับอาร์สก็ให้ข้อมูลนะครับว่าเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขที่คุยกันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร หรือว่าประมาณ แปดสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ครับขณะที่ฝ่ายอิตาลีเนี่ยนะครับทางกาลติก็บอกว่า แปดสิบ ล้านยูโร หรือว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ก็น่าจะเพียงพอครับแต่ว่าทางดูบอลกับแนทก็เชื่อว่าโอกาสที่ดูซานจะมีค่าตัวมากกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์มีสูงนะครับ นักวิเคราะห์ก็มองว่าลาโฮวิชเนี่ยน่าจะมีค่าตัวที่ถูกกว่าวิกตอร์โอซิมเฮนจากนาโปลี ขณะที่องค์ประกอบของการเป็นกองหน้าครับไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์ การพักบอลหรือว่าการเก็บบอลอะไรต่างๆนะครับ เทคนิคส่วนตัวก็ถือว่าครบเครื่องครับ อยู่ที่ว่ายูไนเต็ดเนี่ยจะมีความจริงจังแค่ไหนในการเจรจากับดีลนี้ในช่วงซัมเมอร์นะครับ แต่ว่าแน่นอนนะครับว่าเราก็ไม่ลืมพี่โย่งวาเวคอสนะครับ ตามข้อมูลเดิมก็คือถ้าโชว์ฟอร์มได้ดีต่อเนื่อง ก็คาดว่าสโมสรอาจจะเซ็นถาวรมาเป็นนักเตะหมุนเวียนของทีมก็ได้ ก็ต้องรอดูบทสรุปในช่วงท้ายฤดูกาลกันอีกทีนะครับ แฟนช่องแฟนเพจอยากได้ใครครับแฮร์รี่เคนโอซิมเฮนหรือว่าลาโฮวิชก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ทิ้งท้ายนะครับว่าถ้าชอบเนื้อหาของ ห้า ทีปีศาจแดงครับ ดูบอลกับแนทเองรบกวน ฝากกด subscribe และกด like เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานทุกคนพวกเราจะดีใจมากๆครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ สามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณซูซูกิ เกรเน่ และร้านอาหารทะเล สี่ Bangkok